วันนี้ครับเราจะมาสัมภาษณ์การสอบของนักเรียนกันนะครับไม่รู้ว่าคิดยังไงกันบ้างกับการสอบตกไม่ต้องแก้กันระนาวเลยรู้สึกยังไงกับการสอบครั้ง
ไม่ อ๋อสอบตกค่ะสอบตกค่ะสอบตกค่ะ
อ๋อสอบตกแล้วแก้เยอะไหมครับ
เยอะมาก
คิดว่าจะผ่านไหมครับผม
ผ่านค่ะผ่านค่ะผ่านค่ะ พี่ยาพี่ยาพี่ยา
ไอ้เหี้ย ดูครับพิธีกรโดนด่าครับน้องหนุนครับ การสอบครั้งนี้น้องหนุนรู้สึกไงบ้างครับผม
ขอสามคำ
อะไรอะยากยากยากมากๆ
สามคำสู้ๆค่ะผู้สอบตก สู้ตายค่ะผ่านค่ะ มันยากมาก
สบายมาก ยากเฮียเฮีย ยากเฮียเฮีย
มันง่ายมาก
จิ๊บจิ๊บอ่ะ